สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวัน ทุกๆวันนะครับห้าโมงเย็นนะครับถึงห้าโมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงครับทุกวันทุกวันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ ขอขอขอบพระคุณนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่อง vip tammada นะครับ อ้าววันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับมาชมได้เลยนะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอาทิตย์นะครับวันนี้นะ ฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับพิเศษออกทุกๆวันห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งนะครับเด่น สาม สี่ ห้านะครับเน้นที่สามกับสี่นะครับ สาม หก หก สามเด่นนะ สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับ ส่วนหกก็หก สี่ สี่ หก เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด แปด สี่ สี่ แปด เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับอืม เด่นตัวไหนบ้างมาดูซิอันนี้ เด่นนะครับสาม สี่นะครับเน้นที่สามนะฟันธงที่สามเด่นสุดนะครับ สาม หก หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่นะครับอืมประมาณนี้นะครับ เด่นก็คือเดี๋ยวนะครับเด่นนะ สาม เจ็ดกับสี่ เจ็ดนะครับสาม เก้า สี่ เก้านะครับประมาณนี้นะเด่นสุดนะครับ ส่วนสายรูดก็รูดที่สามนะครับรองสี่นะ ที่สามนะครับอืมประมาณนี้สาม ตัวรองคือสี่นะครับอืมสาม สี่ ห้าประมาณนี้นะครับ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เก้า สี่ เก้าเด่นสุดนะนอกนั้นก็เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้ก็มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่าลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับขอขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ